กินเที่ยวไปบายลุงวีนะครับ วันนี้โอ้โหนี่เป็นเชฟสมัครเล่นนะครับ น้องวอยครับ น้องวอยนะครับนี่น้องวอย มาทำอาหารบ้านๆให้ชาว YouTube ได้รับประทานนะครับ วันนี้ทำอะไรลูก ผัดผักแบบบ้านๆเนาะ นะครับ ครับน้องวอยครับมานะครับเพื่อน YouTube ใส่กระเทียมหมูปรุงหมูหมักเลยครับ หมูหมักแล้วนะครับ ครับ ผัดหมูปรุงรสแล้วเอานะครับเอาอะไรใส่ไปแล้วนะครับเชฟบอยใส่ลงไปนะจ๊ะ ขอไปนิดนึงนะครับ ผักครับผักรวมผักง่ายๆโยนเข้ามาเลย โยนเข้ามาเลยไฟลุกไหม จบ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 เลยครับ เอานะครับ มาแล้วครับอะไรนะลูกนะ แครอทไปนะครับ เชฟสมัครเล่นนะครับเดี๋ยวต่อไปจะไปให้เรียนโค้ชให้ไปเรียนเชฟนะครับ ดกไหมดกไหม ปับปับ ขยับมาแล้วครับนี่ครับ
ต้องชิมด้วยนะพ่อ
ต้องชิมครับลุงวีต้องชิมอยู่แล้วครับไป YouTube ที่ไหนต้องชิมครับนะฮะนี่คือ สมัครเล่นนะครับเดี๋ยวจะส่งให้ไปเรียนเชฟนะครับ ลุงวีจะให้ไปเรียนเชฟ โยนลงไป มาเลยลูกไหน ลงไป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 ชอบชอบไปว้ายล่วง ว้าว้าว้า อ้าวว้าวว้าเอาแล้วเอาเลยโค เชฟ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ลุงวีชิมครับฝีมือ เชฟสมัครเล่น ครับบอกเข้าในลูก อายอายอายนะครับ เดี๋ยวดูชิมนะครับ อร่อยครับ ชิม ครับ
อร่อยไหมครับ กินอีกข้าวกิน
ปักเลยครับปัก ปัก